เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
วัดสุวรรณดาราราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร นิกายเถรวาท สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายครับ วัดนี้ตั้งอยู่ริมป้อมเพชร ตำบลหอรัตนชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายครับ โดยพระอัยกาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงสร้างเอาไว้ โดยมีนามเดิมของวัดนี้ก็คือวัดทองครับ ต่อมาเมื่อ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์แล้ว ได้ทรงมีพระราชศรัทธาในการบูรณปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ ใหม่ทั้งวัดและได้พระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดสุวรรณดาราราม ซึ่งมีความหมาย เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระบรมราชชนกนาถและพระบรมราชชนนี ทั้งสองพระองค์มีพระนามเดิมนะครับว่าทองดีและดาวเรืองครับ จึงเป็นที่มาของ นามวัดว่าสุวรรณดารารามครับ วัดแห่งนี้เมื่อบูรณปฏิสังขรณ์แล้วได้ มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 1 พร้อมด้วย สมเด็จ พระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถได้โปรดให้ช่างเขียนภาพเทพชุมนุมนิบาตชาดกสามพระชาติ และภาพมารวิชัย มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมอยู่ตรงกลาง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ ยังคงปรากฏอยู่ โดยว่าได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์มาโดยลำดับ โดยพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ใน สมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ภาพวาดที่ว่านี้ เหมือนกับภาพวาดที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติครับ แล้วก็ยังมีภาพเขียน ที่แสดงถึงพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตอนยุทธหัตถีเอาไว้ที่วิหารของวัดสุวรรณดารารามนี้อีกด้วยนะครับ และถือว่าเป็นภาพวาดในตำนาน เป็นภาพวาดต้นฉบับที่ มีการถ่ายภาพแล้วก็นำไปแสดง เรื่องราวของศึกยุทธหัตถีในตำรับตำราต่างๆ เป็นที่ปรากฏ ถ้าหากว่าอยากจะไปดูภาพต้นฉบับไปดูได้ที่วัด สุวรรณดารารามแห่งนี้ครับ พระอุโบสถของวัดสุวรรณดารารามเป็นแบบสมัยอยุธยาตอนปลายครับ เป็นลักษณะตกท้องช้าง คล้ายกับปากเรือสำเภานะเป็นการเปรียบเทียบว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นนาวาธรรมครับ พระอุโบสถ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาประธาน ซึ่งพระพุทธปฏิมาประธานนี้ จำลองขยายส่วนมาจากพระแก้วมรกตครับ หน้าบันพระอุโบสถสลักลายรูปพระนารายณ์ทรงครุฑ มีความงดงามนะครับ จิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าในตอน ศึกยุทธหัตถีนั้นเป็นภาพวาดโดยพระยาอนุศาสตร์จิตรกร จิตรกรเอกสมัยรัชกาลที่ 6 ครับ เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน พระมหาเวชยันต์เวชยันโต เป็นเจ้าวาดวัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหารครับ นี่คือ วัดในพระพุทธศาสนาที่ พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ โดยเฉพาะยิ่งในสมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลปัจจุบัน ได้มีพระราชศรัทธาในการทำนุบำรุง บูรณปฏิสังขรณ์มาโดยตลอดเพื่อ ดำรงคงอยู่ซึ่ง พุทธศาสนสถาน ให้พุทธศาสนิกชน คนรุ่นหลังๆรวมไปถึงนักท่องเที่ยวได้ไปชื่นชมความงดงามของพุทธศิลป์มีโอกาสมีเวลาเชิญไป นมัสการพระที่วัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหาร พระนครศรีอยุธยานะครับ